สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่กีตาร์อยู่ที่นะฮะ บริเวณนะครับหน้าศาลหลักเมืองนะครับ ทุกคนดู นะฮะว้าว เป็นนะครับ อาทิตย์แรกนะครับของปีนะครับ ทุกคน เราก็นะครับ อาจจะไม่ได้มาวันเสาร์นะครับ แต่เราก็มาวันจันทร์ได้นะครับ เสาร์แรกเสาร์ก็คือสำเร็จนะครับ ของปีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ นี่ทุกคนศาลหลักเมืองของเรานะครับ ประเทศเรานะครับ ทุกคนที่จะขอความเรื่องความมั่งคั่งความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินนะครับโอ้ตรงนั้นจะเป็นบริเวณ ตรงนั้นจะเป็นวัดพระแก้วครับพระบรมมหาราชวังนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ เราพาทุกคนนะครับ เข้าไปดูนะครับบริเวณด้านในนะครับ เมื่อสักครู่นี้พี่กีตาร์เข้าไปขอพรมาแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ไลฟ์แล้วก็คลิปวิดีโอนะครับในนะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับ ที่นี่นะครับเขาจะมีนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนผ้าแพรสามสีนะครับ แผ่นทองนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ วันนี้อากาศดีมากแต่สักครู่นะครับ Oops yeah ไปครับอู้ นี่ครับทุกคน ศาลหลักเมืองซึ่งเป็นนะครับ สิ่งนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเรา ประเทศเรานะครับทุกคน ให้ดูนี่ครับ ว้าว ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เราก็เข้าไปขอพรแล้วนะครับตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปชมอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ครับ บริเวณด้านหน้าของเราทางซ้ายมือตรงนั้นจะเป็นสนามหลวงนะฮะทุกคนสามารถที่จะไปกราบนมัสการพระเขี้ยวแก้วที่อัญเชิญมาจากประเทศจีนนะครับทุกคนเราสามารถที่จะไปได้อยู่นะครับ ถึงเดือนกุมภาเลยนะฮะนี่
วันเกิดของเรานั้นมีวัน
ศาลหลักเมืองนะครับ ทุกคนสร้างมาตั้งแต่ปีอะไรมีใครทราบบ้างไหมครับ
ว่าเราอุดหนุนไปเนี้ย
อ๋อบริเวณด้านนอกตรงนั้นซ้ายมือ
เติมในอ่างสีทองขวามือนะครับ
ตรงนั้นจะเป็นนะครับ
เพราะปวดโศกโรคภัยนะครับสิ่งไม่ดี
Supreme Court นะครับ เป็นศาลนะครับทุกคน นี่
การสักการะนั้นมีก็5ขั้นตอนนะครับ
เราจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นนะฮะ ศาลหลักเมือง ที่มีความสำคัญกับประเทศเราครับ สร้างมาตั้งแต่นะสมัยรัชกาลที่1นะครับ สมัยนะฮะ กรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับ ทุกคนดู ตอนนี้ก็จะเริ่มปิดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเย็นนะครับ ที่นี่จะปิดประมาณ 6:30 น.นะคะ ทุกคนดู นี่ก็คือจะเป็นพวกโต๊ะนะฮะบวงสรวงนะครับ ศาลหลักเมืองเราสามารถที่จะนะครับ ติดต่อเพื่อที่จะนะครับบวงสรวงได้ที่นี่นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ทุกท่านก็ไปบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะนะฮะ มารับชุดนะครับ เครื่องสักการะ ก็ชุดละประมาณ 60 บาทนะครับ ก็จะมีผ้าแพร3สี มีน้ำมันนะฮะ แล้วก็จะมีดอกไม้ มีธูปเทียนนะฮะ แล้วก็นะฮะ แล้วก็มา เริ่มที่จุดที่ 1 เมื่อเราได้นะครับ อุปกรณ์มาแล้วนะครับ เครื่องสักการะ ตรงนี้จุดที่ 1 ก็จะเป็นหอพระพุทธรูปนะฮะทุกคนนี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ มีท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ ปิด 6:30 ครับพี่เยาวรักษ์ครับ นี่ครับ อันนี้นะครับจะเป็นนะครับทางขึ้นนะครับหอพระพุทธรูปนะครับ พี่กีตาร์พาทุกคนเข้าไปดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเข้ามากราบแล้วนะฮะแล้วก็ให้ทุกท่านเข้ามาได้อีกทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เราก็เริ่มเอาดอกไม้ที่เป็นดอกบัวนะครับทุกคน มากราบตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นพระพุทธรัตนศรีนคร บพิตรนะครับทุกคนสาธุสาธุ นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินนะครับ จริงๆแล้วถ้ามา ช่วงเช้าได้เลยก็มาครับ 6:30 ถึง 6:00 เช้าครึ่งถึง 6 โมงเย็นครึ่งนะฮะ ไม่มีวันหยุดนะครับทุกคน แต่ว่าพี่กีตาร์แนะนำว่าให้นำดอกไม้มาเองจะดีกว่านะครับ หรือว่าด้านนอกเขาจะมีขายเป็นดอกไม้ที่ไม่ใช่เป็นดอกไม้วนนะฮะ คน นี่ตรงนี้ก็จะมีนะครับคำกล่าวบูชาสักการะ พระหลักเมืองครับ ก็ศาลหลักเมืองนะครับ สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะครับ ปีพุทธศักราช 2325 นะครับ ก็ประมาณคริสต์ศักราชนะครับ 1782 1782 นะครับ ก็ประมาณ 243 ปีแล้วนะครับ ทุกคนดู อันนี้จะเป็นนะครับคำ กล่าวบูชาสักการะนะครับ องค์พระหลักเมืองท่านใดที่ไม่ได้มานะครับ ก็ขอพรได้นะครับกีตาร์ก็พาทุกคนครับไปตะลุยทุกที่นะครับ ทุกคนนี่ แล้วเราก็ตรงนี้จะเป็นพระคลังมหาสมบัตินะครับ ทุกคนใครอยากมีสมบัติเยอะๆนะครับ ก็นะครับ นี่ครับมาแปะแผ่นทองตรงนี้ มาขอพรตรงนี้นะครับ เราก็อยากจะมีงานมีเงินที่ดีครับ เราก็มากราบที่พระพุทธโสธรก่อนนะครับ ทุกคนดู โอ้เป็นปางสมาธินะครับ ทุกคนสาธุสาธุให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ให้เฮงๆปังๆด้วยกันนะครับ นี่ครับ พระสยามเทวาธิราชครับ ปกป้องนะครับ เพศภัยอันตรายดังต่างๆครับใดๆทั้งปวงครับ ไม่ให้มาก้ำกายนะครับ พี่แพตตี้ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับสาธุสาธุ นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนะครับนี่คำกล่าวนะบูชาสักการะองค์พระหลักเมืองเหมือนกันนะครับสาธุสาธุเดี๋ยวพี่กีตาร์จะพาทุกคนครับไปบริเวณตรงนี้โอ๊ยอย่าลืมมานี่พระพิฆเนศปางยืนนะครับนี่ โอมสิกเนเสนมหานะครับก็เป็นพระพิฆเนศครับ ขอเรื่องงานนะครับถ้าเป็นปางยืนจะขอเรื่องงาน นะสาธุสาธุนี่ครับ เรื่องงานเพราะว่า ปางยืนหมายถึงเรื่องการงานการนะครับ การเงินนะครับคนที่ทำธุรกิจควรที่จะมีพระพิฆเนศนะครับเป็น ปางยืนนะครับทุกคน บริเวณภายใน ช่วงนี้ดีมากเลยครับว่าอากาศดีมากๆเลยครับ สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะครับทุกคน แล้วก็ นี่ครับ เมื่อเรา บูชาปิดแผ่นทองตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนมานำผ้าแพรสามสีนะครับมาผูกให้แน่นๆเลยครับกับนะครับ องค์เสาหลักเมืองนะครับตรงนี้นะครับทุกคนก็ผูกให้แน่นๆนะครับหลังจากที่ผูกแน่นๆเสร็จปุ๊บก็เอาพานที่ตัวเองมีอยู่นะครับที่มีพวงมาลัยนะครับเอาพวงมาลัยมาวางไว้ตรงนี้ครับดอกบัวตรงอันแรกครับพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ขอพรตรงนี้จะเป็นจุดที่3นะครับตรงนั้นจุดที่2นะครับทุกคน เนาะ จุดที่3เอาพวงมาลัยหรือดอกไม้มาวาง นะครับแล้วก็นะครับ เข้ามาบริเวณด้านในนะครับทุกคน มีความ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะครับ คนดูสาธุสาธุแค่ทุกคนนะครับ พิมพ์สาธุสาธุ
เคลียร์ความสะอาดนะคะ
พรุ่งนี้มีเสด็จใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ มีเสด็จนะเดี๋ยวเขาจะเคลียร์พื้นที่แล้วนะทุกคน สาธุนี่ครับ ให้ทุกท่านนะครับได้ชมใกล้ๆเลยนะครับ เราจะได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่นะครับการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตนะครับ สาธุสาธุ บริเวณภายใน พระมณฑปนะครับ พรุ่งนี้ใครเสด็จครับพี่ เหรออ๋อโอเคครับอ๋อเพราะว่าวันเกิดเนาะใช่ใช่ โอเคนะครับเพื่อนๆ เมื่อสักครู่นี้เข้าไปด้านในแล้วครับ แบตเตอรี่จะหมด โอเคพี่แพตตี้ <laughs> นี่จะมา จุดที่4แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นนะครับจุดนะครับ ขององค์นะครับ เทพารักษ์นะครับ นี่จุดที่4นะครับ ตัวนี้คือจุดที่4นะครับศาลเทพารักษ์นะฮะ คุณก็สามารถที่จะ มาขอพรนะพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็พระการชัยศรีนะครับ แล้วก็ เจ้าหอกลอง แล้วก็เจ้าเจตคุปนะครับ ทุกคนสาธุสาธุ สาธุที่ สาธุสาธุ ให้ทุกท่านที่ชมไลฟ์อยู่นี้นะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่ การงานการเงินเลยนะครับ ทุกคนสาธุสาธุ ความรักความเมตตานะครับ ว้าว คุณพรที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครครับ ศาลหลักเมืองที่กรุงเทพนะครับ เป็นศาลหลักเมืองนะครับ หลักเลยนะครับทุกคนนี่ ให้ดูบริเวณด้านนอกครับทุกคน ก็นะครับ ศาลหลักเมืองนี้สร้างนะครับตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่1นะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อ วันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนนะครับ 2,000 นะฮะ 325 นะครับ ปีคริสตศักราช 1782 นะทุกคนนี่ ก็หลังจากที่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่1นะครับ ได้นะครับ สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะครับ อโยธยานะครับ หรือว่าที่นะครับ หรือเรียกกันต่อมาว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ทุกคนนี่ คนดู บริเวณด้านนอกสวยไหมครับ
ไม่ใช่มันเขาไม่ได้มาให้มึงมาช่วยพ่อมึงนะช่วยกูฉีด มึงอัพโอแล้วนะ
ให้ดูบริเวณรอบนอกตัวนี้อากาศดีมากนะทุกคน พรุ่งนี้จะมีขบวนเสด็จนะครับ ก็เลย จะมีการนะฮะ เคลียร์พื้นที่ แล้วเราก็จุดที่5อย่าลืมนำน้ำมันตะเกียงมานะฮะใส่นะครับทุกคน สาธุครับพี่ไก่สวัสดีครับ เอาบุญนะครับมาฝากเลยนะครับทุกคน เราใส่น้ำมันตะเกียงไปแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้ให้ทุกคนได้บุญด้วยกันนะครับทุกคน สาธุ ว้าว ถึง 6:30 เย็นนะครับทุกคน แต่วันนี้เนื่องจากปิดเร็วนิดนึงก่อนเวลานะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้จะมีขบวนเสด็จนะครับ ก็เลยทำให้นะฮะ มีการเคลียร์พื้นที่เร็วขึ้นนะครับ มีทั้งภาษาจีน ภาษาไทย ภาษานะฮะ อังกฤษนี่ทุกคน ด้านในตรงนี้ อันนี้จะเป็นนะครับ ศาลหลักเมืองจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ประดิษฐานอยู่ข้างด้านในนี้ครับ เป็นเสาไม้ชัยพฤกษ์นะครับทุกคน แล้วก็นะฮะ มีไม้สักนะครับ หลังจากรัชกาลที่ 4 ก็ มีการนะครับสร้างบูรณะขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อการเวลาผ่านไปนะครับ 243 ปีนะครับทุกคน ตั้งแต่ สมัยนะครับ 2325 ปีคริสตศักราชนะครับ 1782 นะครับทุกคนดู อันนี้นะครับเราขอ พรนะครับ พระทรงเมืองพระเสื้อเมืองนะครับ พระการชัยศรีนะครับ เจ้าหอกลอง แล้วก็พระเจตคุปต์นะครับ ขอให้ทุกท่านนะที่ชมไลฟ์ที่แชร์อยู่กดไลค์นะครับ ขอให้ มีความสุขความเจริญนะครับ ทำงานไม่หนักไม่เหนื่อย มีโชคมีลาภนะครับ ทำงานน้อยๆ แต่ว่าประสบความสำเร็จนะครับเยอะเลยนะครับทุกคน สาธุสาธุครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไว้ พาทุกคนครับไปมูเตลูกันที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราโปรดติดตามตอนต่อไปนะทุกคน พี่กีตาร์จะพาทุกคนครับไป ทุกที่นะครับที่เราสามารถพาไปได้นะครับทุกคน บ๊ายบาย โอเค เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะปิดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไว้นะครับ เจอกัน <laughs> ในรอบต่อไปนะครับทุกคนนี่ บรรยากาศนะฮะ โอ้สาธุสาธุ นี่จะเป็นลักษณะของเสาหลักเมืองที่นะครับบริเวณด้านนอกที่เราสามารถที่จะผูกผ้าแพรสามสีได้นะครับทุกคน นี่ เป็นนะครับเกศบัวตูมนะครับ แล้วก็เอาผ้าแพรสามสีมาผูกให้แน่นๆเลยนะครับทุกคน ว้าว ตรงนู้นจะเป็นวัดพระแก้วนะครับทุกคน พระบรมมหาราชวังนะฮะ ว้าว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  ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนการไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ ที่กรุงเทพมหานครครับ เขาจะมีนะครับจุดที่1นะครับนี่หอพระพุทธรูปนะครับ ทุกคนแล้วก็ จุดที่2นะครับศาลาถวายเครื่องสักการะนะครับ ทุกคนแล้วก็จุดที่3องค์พระหลักเมืองนะครับ เราก็เข้าไปบริเวณด้านในแล้วก็ องค์ส่วนที่4เป็นศาลเทพารักษ์แล้วก็ส่วนที่5เป็นเติมน้ำมันตะเกียงนะครับนี่ทุกคน ไม่ยากครับอุ้ยทุกคนขออนุญาตนะเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ หลังจากที่เราสักการะนะครับ องค์ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็พาทุกคนครับ มาเดินบริเวณรอบนอกนะฮะทุกคนดู ว้าวสวยมากเลยนะครับทุกคน มีท่านใดเคยเห็นครับ พระบรมมหาราชวังกับนะฮะวัดพระแก้วยามค่ำคืนบ้างไหมครับ ทุกคน สวยไหมฮะสาธุสาธุ พระแก้วมรกตนะครับเป็นนะครับองค์พระคู่บ้านคู่เมืองของเรานะฮะทุกคน ที่นะครับมีอายุเกือบ 1,000 ปีเลยนะครับ องค์พระแก้วมรกตโน่นตรงนู้นจะเป็นบริเวณสันท้องสนามหลวงนะครับ ที่มีพระเขี้ยวแก้วนะครับ ทุกคนยังสามารถที่จะมานะฮะกราบไหว้สักการะนะครับได้นะครับ ที่ตรงนู้นสวยมากสาธุสาธุ ตรงนู้นจะเป็นบริเวณตรงนั้น ด้านนู้นจะเป็นนะฮะ สะพานพระราม 8นะครับทุกคน ว้าว ตอนนี้นะครับพี่กีตาร์ก็อยู่บริเวณนะครับ ด้านนอกของศาลหลักเมืองนะครับหลังจากนี้จะพาทุกคนครับเข้าไปชม บริเวณด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ ศาลหลักเมืองตอนนี้ก็ให้มาทุกคนนะครับ มาชมบริเวณด้านนอกนะครับ ตรงนี้ตรงแยกตรงนี้นะฮะ เป็นถนนสนามชัยแล้วก็ถนนหลักเมืองนะคะทุกคน นี่ สาธุสาธุหูสวยมากเลยครับ เหลืองผ่องอำไพนะฮะทุกคนดู ไม่มีชาติใดในโลกเปรียบเทียบได้เลยนะครับทุกคน นี่อันนี้จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Ministry of Defense นะครับ ตรงนี้เคยเป็นนับเดิมแต่เดิมเขาเลยเคยเรียกว่าเป็นโรงทหารหน้านะครับ หรือว่าเป็นเคยเป็นที่ตั้งวังครับสามวังนะครับ สมัยสมเด็จนะครับ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ มหาราชก็คือรัชกาลที่1นะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับจะนะครับ เป็นบริเวณถนนหลักเมืองนะครับทุกคน ก็นะครับ เราสามารถที่จะเดินมาบริเวณด้านหน้าได้นะครับทุกคนนี่แต่ก่อนปืนตรงนี้จะหันหน้ามาทางวัดพระแก้ว แต่ตอนนี้เขาก็หันไปด้านข้างแล้วนะทุกคนชนะหงสานะฮะนี่ ทุกคนเห็นไหมครับ เราไปทุกที่ด้วยกันฮะให้ชม ศาลาว่าการนะครับกลาโหมนะครับนี่เขาจะมีชื่อปืนใหญ่ต่างๆนะครับเขาจะมีพวกนารายณ์สังหารนะครับ ทุกคนเคยทราบไหมครับ แล้วก็แมนแทงทวนนะครับ มุงงิดทะลวงฟันนะครับ ไหวแล้วก็อะไรนะ แล้วก็ไหวอรนบนะครับ มารปลัยนะครับ ทุกคนแล้วก็พระการ ผ่านโลกนะครับกยะนะครับ แล้วก็จะมี นะฮะ อะไรอีกนะ พระอิศวรปราบจักรวาลนะครับ ทุกคนแล้วก็คนทำแผงฤทธิ์นะครับ แล้วก็ จะมีอะไรอีกนะ มหา อะไรนะมหาจักรดนะครับ แล้วก็ชนะหงสา อัก แล้วก็อัคคนิรุตนะครับ แล้วก็เหล่าใจร้ายนะครับ ทุกคนแล้วก็มังกรใจกล้าแล้วก็ปราบ อังวะ แล้วก็ลมปลายกันปะนะครับ ทุกคนนี่ โหกว่าจะจำได้นะครับ ทุกคนจะพาไปดูทุกอันเลยไหม กว่าจะจำได้ทุกคน มีท่านใดจำได้ไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ที่พี่กีตาร์พูดไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับรายชื่อปืนใหญ่นะครับทุกคน ที่เราไม่ควรพลาดนะครับ มีท่านใดจำได้ไหมฮะเดี๋ยวทวนให้อีกทีหนึ่งก็ได้ฮะทุกคน มีนะครับนารายณ์สังหารนะครับ แมนแทงทวน มุวิทะลวงฟันนะครับ ไหวอรนบนะครับ มารับอะไรนะครับ ทุกคนพระการผ่านโลกยะนะครับ พระอิศวรปราบจักรวาลคนทำแผงฤทธิ์แล้วก็อะไรอีกนะ มหาจักรดนะครับ ชนะหงสาอัคคนิรุตนะครับ เหล่าใจร้าย แล้วก็สมิกเวลนะครับ1625ด้วยนะครับ มีด้วยนะ แล้วก็มีมังกรใจกล้า แล้วก็ปราบอังวะ แล้วก็ลมปะไร นะครับ กันกาลปะนะครับทุกคน ว้าว สวยไหมครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับพี่เบนสวัสดีนะครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะฮะนี่ พาทุกคนไปดูยามค่ำคืนนะครับ ว้าว กล้องมีทั้งหมด3กล้องนะครับ มีตอนนี้ใช้หมด แต่ว่ามือมีแค่2มือนะครับทุกคน นี่ครับ ว้าว สวยงามมากยามค่ำคืนนะครับทุกคนวัดพระแก้วนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับทุกคนดูความสวยงาม ให้ทุกท่านนะครับได้ชมบรรยากาศยามค่ำคืน เรามีเพื่อนเราทำงานที่นี่ด้วยนะฮะทุกคน อันนี้กี่ชั่วโมงเปลี่ยนกะครับ 2 ชั่วโมงเหรอครับ แล้วก็ไปนอน แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาอีก ครับ น้องทหารนะ ต้องมีคอยดูตรวจตราไหมครับ นี่ Ministry of Defense ครับ กระทรวงกลาโหมนะครับทุกคน ว้าว สวัสดีครับ ทุกคน ให้ทุกคนดูนะครับ ยามค่ำคืนของครับ พระบรมมหาราชวังนะวัดพระแก้วนี่ฮะทุกคน ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของนะฮะ พระวิหารของนะครับ พระแก้วครับพระอุโบสถครับ พระแก้วมรกตนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็จะตรงนี้จะเป็นครับ ส่วนของปราสาทพระเทพบิดร ถัดไปก็จะเป็นพระมณฑปแล้วก็จะเป็นครับ พระศรีรัตนเจดีย์นะครับทุกคน Yeah. เป็นแบบว่า colonial นะฮะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆ เดินแล้วแบบเย็นสบายครับทุกคน พี่กีตาร์ใส่เสื้อแขนยาวนะครับทุกคน ว้าว ครับทุกคน ให้ดู
ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดการชมคลิปในครั้งต่อไปนะครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ฟังช่องพี่กีตาร์ตาโต OMG นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ